สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ ยายไหมจะพามาเบิงข้าวนาปรังอีกแปลงค่ะ ที่นี่ก็สวยงามมากๆค่ะเพื่อนๆ กำลังจะ เริ่มเกี่ยวเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะเหลืองอร่าม เต็มทุ่งเลยค่ะ รวงงามๆค่ะเพื่อนๆ บางส่วนก็เขียวอยู่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เหลืองอร่ามเลยค่ะพี่น้องค่ะ งามหลายค่ะ ข้าวปีนี้ก็งามงามเลยพี่น้องข้าวนาปรังก็งามหลายค่ะ เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะทำข้าวนาปีแล้วค่ะพี่น้อง น้ำอุดมสมบูรณ์ดีค่ะ น้ำเยอะปีนี้ค่ะ น้ำดีมากๆ มาเบิ่งท่งไฮ่ท่งนานี่หายใจโล่งหลายเด้อพี่น้องค่ะ มีความสุขหลายค่ะ ได้เห็นได้เบิ่งมีความสุขค่ะ บรรยากาศดีหลายๆค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มีวิวที่สวยค่ะพี่น้องนู่น ดูต้นไม้ รวงข้าวงามๆเหลืองๆค่ะ สวยหลายค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะรวงข้าวงามๆใหญ่ๆค่ะพี่น้อง อยู่ทุ่งนา บ้าน เฮาอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้องค่ะ ห่างไกลโควิดค่ะ ทุกวันนี้โควิดแรงมากค่ะเพื่อน เยอะมากคนติดค่ะ ต้องระมัดระวัง กันนะพี่น้องเนาะยายไหมก็กลัวเหมือนกันค่ะ ไปไหนมาไหนก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันค่ะ ยายไหมก็ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าทุกๆกำลังใจนะคะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ขอบคุณเพื่อนมากมายค่ะที่ให้กำลังใจยายไหมค่ะ แล้วก็ยายไหมก็ พามาชมทุ่งนาค่ะวันนี้ค่ะ แล้วก็อาจจะมีอาหารบ้าง มีชมดูนู่นดูนี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ รวมๆกันไปค่ะเพื่อนๆค่ะ ช่วงนี้โควิดคลิปก็หายากค่ะเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนค่ะที่ให้กำลังใจนะคะยายไหมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ